สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราไปฟังนิทานธรรมะหรรษากับคุณครูแก้วและ Teacher Ann กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องเบลล่าไปวัด เป็นนิทานสองภาษา เรื่องโดยสไลฉัตรกุญชรณอยุธยาจีรแพทย์ ภาพโดยประชาทิพย์มากมูล ตรวจทานต้นฉบับโดย พระอาจารย์มหาบวรวิทย์ อายุมั่น คำนิยมโดย บุษกร วงพัวพันธ์ เล่าเรื่องภาษาไทยโดย คุณครูแก้ว เล่าเรื่องภาษาอังกฤษโดย Teacher Ann แล้วเมื่อเด็กๆเข้าไปชมนิทานแล้วอย่าลืมมองหาลิงน้อยในทุกๆหน้านะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันหยุด แม่ตั้งใจจะพาเบลล่าไปที่วัด เพื่อไหว้พระและถวายสังฆทาน เบลล่าจ้ามาเตรียมของถวายสังฆทานกันเถอะจ้า ดูสิ มีทั้งแปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่ ยารักษาโรคก็มีนะ เสียงแม่เรียกเบลล่าให้ไปช่วยจัดของ นี่คืออะไรคะแม่ เบลล่าถามเมื่อเห็นผ้าผืนสีเหลืองตั้งอยู่
Tomorrow is holiday, so Mom plans to take Bella to Wai to pay homage to Buddha and to give offering to monks at the temple. Bella, let's prepare the offerings to the monks. Look, there are toothbrush, toothpaste, soap, as well as medicine, Mom said. What about this, Mom? Bella looked at the yellow clothes and asked.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เขาเรียกว่าสบงและจีวรจ้า คือผ้านุ่งและผ้าห่มที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์ เนื่องจากพระสงฆ์ไม่สามารถซื้อสิ่งของเองได้ เราจึงจะนำไปถวายไงจ๊ะ แม่ตอบ เบลล่ายิ้มแป้นพางถามต่อว่า แล้วนอกจากถวายสังฆทาน เรายังทำอะไรที่วัดได้อีกคะ เยอะแยะเลยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปดูนะ แม่ตอบ
These are Buddhist monks' robes, which are some of the things monks can possess. Monks are not allowed to acquire any possessions. They live on people's offerings, Mom replied. Bella smiled and asked, Apart from offerings dedicated for the monks, what else can we do at the temple? Mom said, Oh, so many. Tomorrow, I will show you what else we can do.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง ที่วัดตอนเช้า แม่พาเบลล่าไปกราบพระรัตนตรัยก่อน เรามาจุดธูปเทียนและถวายดอกไม้ เพื่อบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์หรือที่คนไทยเรียกพระรัตนตรัยกันก่อนนะจ๊ะ แม่จุดธูปให้เบลล่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เบลล่าว่านะโมสามจบ แล้วก้มกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง
The next morning at the temple, Mom had Bella worshipped the Triple Gem first. Mom said, "We light candles and the incense sticks in order to pay homage to Buddha, Dhamma, and Sangha, or the Triple Gems as we Thais respectfully refer to." Mom lit the incense sticks for Bella. Then Bella paid for homage and grabbed or kneeled in front of the Buddha image and worshipped by the way of doing Benjang Kapradit, which is the respectful way of paying homage by prostrating oneself or kneeling and touching the ground with five parts of the body. They are the forehead, the hands, and the knees.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง ไหว้พระเสร็จ แม่พาเบลล่าไปกราบพระสงฆ์และถวายสังฆทาน พระให้เบลล่าว่านะโมสามจบ แล้วกล่าวคำถวายสังฆทาน อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
After Bella worshipped Buddha, Bella grabbed and did offering to the monk. The monk told Bella to repeat the prayer after him. The prayer means, we respectfully offer the foods and necessities to the Reverend, and please kindly accept them for our benefit and happiness.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เบลล่าถวายสังฆทาน จากนั้นจึงรับพรจากพระ เมื่อกราบพระเสร็จ เบลล่าถามแม่ว่า ต้องกรวดน้ำด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ เรากรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แม่บอก มาว่าบทกรวดน้ำพร้อมกันนะจ๊ะ อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอผลบุญกุศลนี้จงสำเร็จประโยชน์ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
Bella placed the offerings and she humbly waited for the monk's blessing. After Bella received the blessings, she grabbed the monk and asked her mom, "Do we have to pour ceremonial water, Mommy?" "Yes, so we can pass on the merits to our ancestors," Mom said. Then Bella and Mom said the prayer together. May all the merits we have made bless our ancestors and relatives so they rest in peace.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เบลล่านำน้ำที่กรวดไปรดใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วถามแม่ว่า เราจะทำอะไรต่อดีคะ แม่จูงมือเบลล่าไปที่ศาลาวัด ไปฟังเทศน์กันไหมจ๊ะ เบลล่าสงสัย ฟังเทศน์คืออะไรคะแม่ แม่ยิ้มก่อนจะเฉลย ฟังเทศน์คือการฟังพระท่านผู้สอนเกี่ยวกับธรรมะ และการปฏิบัติตนเพื่อปลูกฝังให้เราเป็นคนดีจ้า พระท่านจะเทศน์ในงานบุญต่างๆ และในวัด เวลาพระกำลังเทศน์เราต้องตั้งใจฟังนะจ๊ะ
Bella poured the ceremonial water under a big tree, then asked, "What are we going to do next, Mommy?"
Mom took Bella to the temple's pavilion and asked, "Would you like to listen to sermon?" Bella gave a curious look and asked, "What is it, Mom?" Mom smiled and said, "Listening to sermon is listening to monks preaching about Dhamma and how to behave. Monks normally give sermon at religious ceremonies and temples. So when monks give sermon, we should listen attentively."
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เมื่อพระเทศน์จบ เบลล่าเห็นผู้คนยังนั่งกันต่อ ทุกคนพนมมือไหว้และสวดมนต์อย่างตั้งใจ ทำไมทุกคนไม่สวดมนต์กันที่บ้านล่ะคะ เพราะที่วัดเงียบสงบกว่าไงจ๊ะ แต่ไม่ว่าจะสวดมนต์ที่ไหนก็ได้ประโยชน์และเป็นการสร้างสมาธิ สร้างความเป็นสิริมงคลกับตัวเราทั้งนั้นนะจ๊ะ
After listening to sermon, Bella noticed that some people were still at the temple's pavilion. Why? And praying. So Bella asked, "Why don't they pray at home?" Because it's more quiet and peaceful here, but you can pray anywhere, since it is a good thing to do. You will also have good concentration and an auspicious life.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เรายังสามารถทำอย่างอื่นได้ในวัดอีกนะจ๊ะ เช่น การทำสมาธิ แม่พูดขึ้น ขณะชี้ไปทางคนกลุ่มหนึ่งที่นั่งทำสมาธิอยู่ เบลล่าสงสัย ทำไมต้องทำสมาธิล่ะคะ เราทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบจ้า สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า โดยภาวนาว่า พุทธ เมื่อหายใจเข้า และภาวนาว่า โธ เมื่อหายใจออก เป็นต้นจ้า
We can also do other things in the temple such as meditation, Mom said, as she pointed to a group of people who were meditating. Bella looked curious and asked, "Why do they have to meditate, Mom?" Meditation creates a peaceful mind. When you breathe in out, you should think of Buddha. If you meditate often, you'll be more concentrated, calm, focused, and understand your lessons better.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เรายังสามารถทำอย่างอื่นได้ในวัดอีกนะจ๊ะ เช่น การทำสมาธิ แม่พูดขึ้น ขณะชี้ไปทางคนกลุ่มหนึ่งที่นั่งทำสมาธิอยู่ เบลล่าสงสัย ทำไมต้องทำสมาธิล่ะคะ เราทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบจ้า สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือการระลึกถึงพระพุทธเจ้า โดยภาวนาว่า พุทธ เมื่อหายใจเข้า และภาวนาว่า โธ เมื่อหายใจออก เป็นต้นจ้า
We can also do other things in the temple such as meditation, Mom said, as she pointed to a group of people who were meditating. Bella looked curious and asked, "Why do they have to meditate, Mom?" Meditation creates a peaceful mind. When you breathe in out, you should think of Buddha. If you meditate often, you'll be more concentrated, calm, focused, and understand your lessons better.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง แม่คะ เบลล่าหันไปเห็นคนถือถุงปลาและเต่าเดินไปมา เขาถือปลากับเต่าไปไหนกันเหรอคะ เบลล่าสงสัย เขาจะไปปล่อยปลาและเต่ากันจ้า แม่ตอบ ปล่อยทำไมคะแม่ เบลล่าทำหน้างุนงง เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งจ้า แทนที่ปลาจะถูกฆ่าเพื่อทำกิน หรือแทนที่เต่าจะถูกนำไปเลี้ยงในบ่อแคบๆ เราก็เอาไปปล่อยลงคลอง เพื่อให้มันมีชีวิตอิสระแทนยังไงจ้า
Ma'am! Bella acclaimed as she saw someone carrying a bag of live fish and turtles. Where is that person taking the fish and turtles? She's making a merit. Instead of being cooked or confined, we can save their lives and set them free.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เบลล่าขอปล่อยบ้างได้ไหมคะ เบลล่าถามเมื่อหันไปเห็นแม่ค้าขายปลาและเต่า ได้สิจ๊ะ แม่พาเบลล่าไปซื้อปลาและเต่า เบลล่าถือถุงไปที่ริมคลอง แล้วค่อยๆปล่อยมันลงไป ขอให้คุณปลาและคุณเต่าเป็นอิสระ ไม่ต้องถูกจับอีกนะจ๊ะ เบลล่าพูดพร้อมกับมองปลาและเต่าที่ค่อยๆว่ายน้ำไป
Can I set them free too? Bella asked when she saw a vendor selling fish and turtles. Sure, Mom said and bought some fish and turtles for Bella. Bella gently released the fish and turtles from the plastic bag into the canal. Bella looked at them as they swam away. May you be free and never get caught again!
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง เป็นยังไงบ้างจ้าเบลล่า มาวัดวันนี้สนุกไหม แม่ถาม หลังจากปล่อยปลาและเต่าเสร็จ เบลล่าส่งยิ้มแป้น สนุกมากค่ะ คราวหลังแม่พาเบลล่ามาอีกนะคะ แม่พยักหน้ารับคำ แล้วพาเบลล่ากลับไปไหว้พระพุทธรูปบนศาลาอีกครั้ง ก่อนจะกลับบ้านกันอย่างมีความสุขและอิ่มบุญ
So, did you have fun at the temple, Bella? Mom asked. Bella gave a big smile and shouted, Yes, Mom! Can we come again soon? Mom nodded and took Bella to Wai Buddha again before they went back home with bliss and happiness.
เด็กๆลองมองดูสิคะ ว่าเจ้าลิงน้อยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่นี่เอง นิทานจบลงแล้ว แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปคุณครูแก้วและ Teacher Ann จะมาเล่านิทานธรรมะหรรษา เรื่องอะไรให้เด็กๆฟังอีก คอยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Goodbye!
เริงแจ่มใสมั่นใจในตนเองร่าเริงแจ่มใสมั่นใจในตนเอง